สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นิววันสื่อเกาหลีใต้ออกมารายงานข่าวเกี่ยวกับข่าวดังก่อนหน้านี้ ที่เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน อดีตดาวยิงทีมชาติไทย และอดีตแข้งตำนานสโมสรลัคกี้โกสตาร์ออกมาพูดว่าซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองที่คุมทัพฮองอัญญาลาย มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปคุมทัพเวียดนามในอนาคตอันใกล้ โดยสื่อเวียดนามได้นำข้อมูลอย่างเดอะเทาและบองด้า ในการนำเสนอหลังข่าวซิโก้ออกมาอย่างคึกโครม มีการนำเสนอข่าวว่าที่เกียรติศักดิ์มีข่าวเชื่อมโยงกับการคุมทัพทีมชาติเวียดนามนั้นถูกต้อง แต่ไม่เพียงพอที่จะแทนที่ปาร์คฮังซอได้ สื่ออีกรายอย่างบองด้าที่สนับสนุนปาร์คฮังซอในการทำทีมชาติเวียดนามนำเสนอว่าเป็นเรื่องจริงที่เกียรติศักดิ์ได้เปลี่ยนฮองอัญญาลายจากทีมที่อ่อนแอให้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เขาเป็นผู้นำที่น่าดึงดูด และอาจจะมีการกดดันปาร์คฮังซอบ้างในกระแสนิยม แต่ปาร์คฮังซอจะได้อยู่กับทีมต่อไป เปิดสถิติธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกับเลสเตอร์ซิตี้ชุดเล็ก เปิดสถิติที่น่าสนใจของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางดาวรุ่งของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แม้เจ้าตัวจะยังไม่ได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ก็ตาม แต่ฟอร์มการเล่นในทีมชุดเล็กถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงขั้นเคยมีชื่อเป็นตัวสำรองของทีมชุดใหญ่มาแล้วด้วย โดยสถิติของเจ้ากันในการลงสนามให้กับทีมชุดเล็กนั้น ลงสนามไป 11 นัด ยิงไป 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ สร้าง key pass 1 ครั้งต่อเกม สร้างโอกาส 9 ครั้งต่อเกม เข้าปะทะ 2.3 ครั้งต่อเกม ชนะกลางอากาศ 3.7 ครั้งต่อเกม โดยผลงานที่น่าจับตามองเช่นนี้ จึงทำให้อากิระนิชิโนะกุนซือของทีมชาติไทย ได้เรียกธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรให้มีชื่อติดทัพช้างศึก ชุดที่จะไปแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ใน 3 นัดสุดท้ายที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะนำทัพฮองอัญญาลาย เปิดบ้านนัดที่ 12 รับการมาเยือนของทีมอันดับ 5 อย่างบินเจืองที่มี 16 แต้มจาก 11 เกม ฮองอัญญาลายนำเป็นจ่าฝูงด้วยผลงาน 11 นัดชนะ 9 นัดติด เสมอ 1 และแพ้ 1 มี 28 แต้ม โดยเกมที่เพิ่งบุกไปชนะทันเฮา 2-1 นั้น ถือเป็นการคว้าชัยชนะ 8 นัดติดต่อกันในทุกรายการอีกด้วย โดยนำทีมอันดับ 2 อย่างเวสเทลอยู่ 5 แต้ม หากซิโก้พาฮองอัญญาลายเปิดบ้านเอาชนะบินเยืองได้ ก็จะทำสถิติใหม่ ชนะในลีก 8 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกของสโมสร โดยปัจจุบันชนะ 7 เกมติดเทียบเท่ากับยุคที่ซิโก้เคยทำเอาไว้สมัยเป็นนักเตะเมื่อปี 2004 นอกจากนี้ถ้าชนะบินเยืองได้ ฮองอัญญาลายมีโอกาสสร้างสถิติเก็บชัยชนะติดต่อกันยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของวีลีก โดยทรงลำเหียอานเป็นเจ้าของสถิติชนะ 8 นัดติดต่อกันในปี 2018 สำหรับสถิติการพบกันของฮองอัญญาลายกับบินเยืองที่ผ่านมามีดังต่อไปนี้ ปี 2016 เลกแรกฮองอัญญาลายแพ้ไป 0-5 เลก 2 ฮองอัญญาลายชนะ 3-1 ปี 2017 เลกแรกฮองอัญญาลายชนะ 1-0 เลก 2 ฮองอัญญาลายชนะ 2-1 ปี 2018 เลกแรกฮองอัญญาลายเสมอ 0-0 เลก 2 ฮองอัญญาลายแพ้ 1-4 ปี 2019 เลกแรกฮองอัญญาลายเสมอ 1-1 เลก 2 ฮองอัญญาลายแพ้ไป 0-3 ปี 2020 เลกแรกฮองอัญญาลายเสมอ 1-1 เลก 2 ฮองอัญญาลายแพ้ไป 2-3 สรุปการพบกัน 10 นัดหลังสุดฮองอัญญาลายชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 ในบ้านเตะ 5 นัดฮองอัญญาลายชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เล่นในบ้านบินเยือง 5 นัดฮองอัญญาลายชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เชียงใหม่ยูไนเต็ดน้องใหม่ศึกโตโยต้าไทยลีกแยกทางกับวูกึนยองกองหน้าคนสำคัญชาวเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชียงใหม่ยูไนเต็ดเพิ่งประกาศต่อสัญญากับกองหน้าเกาหลีใต้ในช่วงก่อนหน้านี้ แต่อย่างไรก็ตาม ล่าสุดได้รับรายงานว่าทั้งคู่ได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากันแล้ว ทำให้วูกึนยองกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นที่สามารถย้ายทีมได้ทันที วูกึนยองวัย 30 มีส่วนสำคัญช่วยให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกเป็นครั้งแรก เมื่อยิงไป 12 ประตูจาก 32 เกมที่ลงสนาม ปัจจุบันรวมไปแล้วซัดไปทั้งสิ้น 96 ประตูตลอดการค้าแข้งในประเทศไทย ค้างคาวไฟสุโขทัย FC ที่เพิ่งพลาดท่าตกชั้นไปเล่นไทยลีก 2 ในฤดูกาลหน้า ตัดสินใจปล่อยอิฟซันเมโล เจ้าตัวขอบคุณโอกาสที่ผ่านมาพร้อมเป็นกำลังใจให้เสมอ สุโขทัย FC ทีมแกร่งแห่งโซนภาคเหนือที่กำลังเตรียมทัพเพื่อสู้ศึกไทยลีก 2 ของฤดูกาล 2021 หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาสร้างผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร จนตกชั้นจากการออกไปพ่ายกับสุพรรณบุรี FC ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล ล่าสุดทีมได้ตัดสินใจปล่อยอิฟซันเมโล หลังจากที่หมดสัญญาค้าแข้งแล้ว ด้านอิฟซันเมโลกองหน้าบราซิเลียนได้เปิดใจในวันสุดท้ายของการสังกัดทีมสุโขทัย FC ว่า ขอขอบคุณดร.อนงวรรณเทพสุทิน ประธานสโมสร รวมถึงผู้บริหาร ทีมงาน และสตาฟโค้ชทุกคนในสโมสร และขอบคุณโอกาสที่ได้เล่นให้กับสโมสรสุโขทัย FC ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมสุโขทัย FC ตลอดไป สำหรับอิฟซันเมโลในฤดูกาลที่ผ่านมา สามารถทำประตูให้กับสุโขทัย FC ได้ 10 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ ความเคลื่อนไหวของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ทีมดังแห่งย่านคลองเตย ซึ่งกำลังเดินหน้าเตรียมความพร้อมเพื่อลุยศึก AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งการท่าเรือ FC เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในกลุ่ม J ช่วงระหว่างเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมนี้ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่า การท่าเรือ FC ได้แยกทางกับ 2 กองหน้าต่างชาติอย่าง เนลสันโบนิยาและยานิกโบลี่เป็นที่เรียบร้อย หลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโค้ชอู๊ดสราวุธตรีพันธ์ พร้อมกันนี้ในรายงานยังระบุอีกว่า จะมีการดึงดาวิดโลเชราปากหลังชาวสเปน ที่ถูกถอดชื่อออกจากทีมในศึกไทยลีกฤดูกาลที่แล้ว แต่ยังมีสัญญาอยู่กับทีม จะถูกใส่ชื่อลงเล่น AFC Champions League แทนที่ของยานิกโบลี่ ขณะที่ตัวแทนที่จะเข้ามาเสียบแทนตำแหน่งของเนลสันโบนิยาจะเป็นบารอตทาเดลี่ ดาวยิงตัวใหม่ที่กำลังจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ สำหรับการแข่งขัน AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่ม 2021 การท่าเรือ FC อยู่กลุ่ม J ร่วมกับกวางโจว FC จากจีน คิดฉีจากฮ่องกง และทีมชนะจากรอบเพลย์ออฟระหว่างเซเรโซโอซาก้าจากญี่ปุ่น เมลเบิร์นวิกตอรี่จากออสเตรเลีย หรือฉานยูไนเต็ดจากเมียนมา โดยสิงห์เจ้าท่าที่รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจะใช้สนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์เป็นสังเวียนการฟาดแข้งในครั้งนี้ อิฟซันเมโลแนวรุกบราซิเลียนได้ออกมาโพสต์อำลาสโมสรสุโขทัย FC ผ่าน IG ส่วนตัว หลังจากย้ายมาร่วมทัพค้างคาวไฟในซีซั่นที่ผ่านมา โดยยิงไปทั้งสิ้น 10 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ แต่ทว่าไม่สามารถช่วยให้สุโขทัยรอดพ้นจากการตกชั้นได้ ก่อนจะตกเป็นข่าวเตรียมแยกทางกับทีม โดยเจ้าตัวได้โพสต์อำลาด้วยตัวเองว่า วันนี้เราต้องอำลากัน ความผูกพันของผมกับสุโขทัย FC สิ้นสุดลงแล้ว ผมต้องขอขอบคุณสำหรับโอกาสในการสวมใส่เสื้อตัวนี้จริงๆ ขอขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชและท่านประธานสโมสรที่ให้โอกาสผมมาโดยตลอด ผมจะเป็นกำลังใจให้เสมอแล้วเจอกัน สำหรับอีซันเมโลปัจจุบันอายุ 31 ปี ถือเป็นนักเตะที่เล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งในแนวรุก ได้ทั้งกองหน้า ปีกซ้ายและปีกขวา เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพ กับสโมสรโปรตุเกสในประเทศบราซิล